เฮ้ย เฮ้ย หอยฉุนพริก พริกแกง มันแข็ง ออกมาวางให้ละลาย เอาฉุน ไก่สามตัว ไก่เหนียวนะจ๊ะ ไก่เหนียวมากๆ แม่นะล้างจนขูดจนไถแล้ว ขนอ่อนมันก็ยังเยอะอยู่ ก็เลยเอาลงไปต้ม ต้มให้หนังมันตึง เดี๋ยวจะทำการถอนขนอีกรอบนึง ดูดิ ขนบานเลย ไก่เขาทำมาไม่สะอาดหรอก ขนาดเราทำถูแล้วถูอีกเนี่ยไหม ยังถูไม่หมดเลยปะเนี่ย เดี๋ยวจะทำการทำความสะอาดมันอีก ซื้อมาที่แช่แข็งอะ่ะ ขนอ่อนเต็มเลย ขนาดถูแล้วถูอีกนะเนี่ย ขัดขี้ของขี้ไคล <laughs> พอเราไปต้มมันก็ยังมีขนขึ้นมาเต็มเลยมะเนี่ย เดี๋ยวทำการทำมันอีก ทำอยู่นี่แหละไก่อะทำไม่เสร็จ ทำไม่รู้จักเสร็จจักสิ้น วันๆอยู่แต่ในครัว ได้ไปไหน ทำกับข้าวกิน ถั่วงอกที่ทำไว้ ขึ้นเป็นต้นแล้ว โอเคนะจ๊ะ ให้ดูว่าไก่สามตัวนี้จะทำอะไรดี จะจัดการถลกขนถลกหนังมันนะจ๊ะ แล้วเก็บไว้ทำกับข้าวกินจ้า บ๊ายบายจ้า